คุณลำเพยเหรอคะ เข้ามาคุยกันก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ ทั้งวัน ส่งคลิปไม่กี่คลิปเองเมื่อวานอะแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรต่อเลย เสร็จแล้ว ไม่มีเพื่อนคุยก็เหงานะ ตั้งชั่วโมงหนึ่งก่อน สีเมฆมาปอ สองทุ่มสิบ คุณธนูทำอะไรอยู่จ้าตอนนี้ สีเมฆไลฟ์สดเก็บเวลา ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรเนาะเห็นรูปละ นี่ คุยกันก่อนก็ได้นะคะ เห็นรูปร่างกายที่เดิมนะคะ คุณนรชาติอรชร ขอบคุณมากนะทำครบ1 ปี ยังไม่ผ่านอะไรเลย สีเมฆก็จะหยุดทำแล้วนะ บอกให้ก่อนว่าจะหยุดทำแล้วคุณ สีเมฆไลฟ์สดเก็บเวลาอยู่ค่ะ เชิญเลยนะคะ เชิญเข้ามา คุยเนาะเดี๋ยวกันนะ เห็นรูปขึ้นแล้วนะ แต่ไม่เห็นชื่อเลยค่ะ วันนี้อากาศร้อนแล้วนะ เดี๋ยวลงไลฟ์จะอาบน้ำละ อาบน้ำเย็นคงได้อยู่หน้าเนาะ อากาศเริ่มร้อนแต่เช้าก็ยังเย็นอยู่นะคะ ร่างกายที่เดิมนะคะ คุณนรชาติอรชร ขอบคุณมากนะคะ มีคุณครูธนูคนเดียวเหรอคะ ได้เยอะๆ สวัสดีค่ะนะคะ เปิดบ้านต้อนรับอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ใครคะ ไม่เห็นชื่อขึ้นเลย ไลฟ์สดเก็บเวลานิดนึงค่ะ โอ้ได้สัก15 นาทีเอง จะเอาหนึ่งคือไม่ได้อะไรเลยของสีเมฆอะ เวลา 2-3 วันเนี่ยหายไปหมดเลยค่ะ จากพอละ เหนื่อยเหมือนกันนะ นั่งรุ่นนู่นรุ่นนี่นั่งทำนู่นทำนี่พอดี ช่วงที่ลงเนี้ยไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ จะได้ให้เวลาขึ้นค่ะ เนาะ เวลาของสีเมฆไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวนี้ถ้าสีเมฆได้เวลาก็ผ่าน หิวกินขนมด้วยนะคะขออนุญาตนะคะเพื่อนๆกินขนมด้วยค่ะ กันค่ะ เพราะว่าเวลาของสีเมฆ ตอนนี้อยู่ป.1 อีกแล้วค่ะ วันนั้นขึ้นป.2 แล้วนะ10 นาที อีก10 นาทีถ้าไม่มีใครแวบเข้ามาอีกสักคนเนาะ ก็พอก่อน คุยกันอะไรดีนะ ให้สัญญากับตัวเองนะ ถ้าทำต่อไปอีก ตอนนี้ได้ เนาะ ร้อนมากร้อนมาก ไปถึงไหนละคะ สีเมฆตกชั้นอีกละ ขึ้นป.2 ตกลงมาป.1 อีกแล้วนะคะ เนาะ มีคุณครูธนูคนเดียวเหรอคะ นะคะ ไลฟ์สดเก็บเวลาค่ะ สีเมฆอยากได้เวลาค่ะตอนนี้เวลาของสีเมฆหาย นะคะ ไลฟ์สดเก็บเวลาค่ะ สีเมฆอยากได้เวลาค่ะ ตอนนี้เวลาของสีเมฆหาย คุยกันสักพักแล้วเดี๋ยวก็ไปก็ได้ค่ะ สีเมฆก็จะได้เวลานะคะ ขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ โอ้เชิญเพื่อนไปตั้งเยอะนะ ไม่มีใครเข้ามาชมเลยเหรอเนี่ยฮะ AI จริงๆ ถ้าครบแล้วยังไม่ผ่านอะไรเลยสีเมฆจะไม่เอาแล้ว ก็ไม่แน่ เพื่อนนะ สีเมฆคิดถึงเพื่อนๆจังเลย มาแล้วค่ะ ภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับมาไม่ใช่ว่าไม่ส่งนะ แต่ไลฟ์สดนี่แหละค่ะ ไม่ได้1ชั่วโมง ไลฟ์ทุกวัน 5 นาที 10 นาทีค่ะ วันนี้อากาศร้อนแล้วนะ เดี๋ยวลงไลฟ์จะอาบน้ำละ อาบน้ำเย็นคงได้อยู่แน่เนาะ อากาศเริ่มร้อนแต่เช้าก็ยังเย็นอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ เวลาของสีเมฆหาย สีเมฆต้องมาไลฟ์สด1ชั่วโมงทุกวัน เมฆไลฟ์สดเก็บเวลาค่ะ คอมเมนต์ให้สีเมฆหน่อยนะ จะได้มีชื่อขึ้น สีเมฆก็จะได้เวลาค่ะ ถึงไหนละคะ สีเมฆตกชั้นอีกละ ขึ้นป.2 ตกลงมาป.1 อีกแล้วนะคะ เนาะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ สีคะ คุณลำเพยเล่นเลียวกับสีเมฆไหมเนี่ย เล่นเหมือนกันหรือเปล่าคะ หรือว่าไม่เล่นคะ ถ้าเล่นไปไม่ใช่ว่าไม่ส่งนะ แต่ไลฟ์สดนี่แหละค่ะ ไม่ได้1ชั่วโมง ไลฟ์ทุกวัน 5 นาที 10 นาทีค่ะ งั้นสีเมฆเอาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขึ้นอยู่1ล้านดวงตา <laughs> หรือว่าของคุณครู หรือว่าของใครคะ ค่ะ เหนื่อยมากเลย ก็สนุกด้วย เหนื่อยด้วย <laughs> เลยไลฟ์สดเลยวันนี้เก็บเวลาก่อน เวลาหายไปหมดเลย ตกหล่นลงมาหมดเลย ไม่ได้เลย เบาเสียงหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ ทั้งวัน ส่งคลิปไม่กี่คลิปเองเมื่อวานอะแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรต่อเลย เสร็จแล้วนะคะ เวลาของสีเมฆหาย สีเมฆต้องมาไลฟ์สด1 ชั่วโมงทุกวัน พอดี ช่วงที่ลงเนี้ยไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ จะเล่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้จะเล่าอย่างไงนะไม่มีคนฟังนี่ฮะ